พ่อแม่ตานะคะ ซึ่งถูกสร้างขึ้นนะคะ ในสมัยยุคดั้งเดิมนะคะ ก็เกือบนับเป็นพันปีมาแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งมีประวัติปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อเมตตาว่าแม้แต่บุคคลที่คิดจะไปทำลายนะคะ หลวงพ่อเมตตาก็มีอันเป็นไปในรูปแบบต่างๆ เหลือเกินนะคะ อันนี้แสดงถึงพุทธปาฏิหาริย์หรือว่ามีเทพเจ้านะคะ ที่มีกฤษดานุภาพนะคะ ที่ปกปักรักษาสถานที่นะตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าอยู่นะคะ ดังนั้นถ้าเรามีความเชื่อในพุทธานุภาพ ก็นำธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไปบำเพ็ญปฏิบัติด้วย แล้วก็มีภาพนะคะ ที่มาจากพุทธคยาก็ไปติดไว้ ณ มุมใดมุมหนึ่งที่เหมาะสมสมควรนะคะ เมื่อเราได้เล็งเห็นแล้วก็จะเป็นการตอกย้ำในการทำคุณงามความดี ในฐานะเป็นชาวพุทธที่เข้มแข็ง แล้วก็ในฐานะที่เราปฏิบัติตามคำสอน แล้วก็เป็นลูกของพระพุทธเจ้านะคะ ก็ถือว่าท่านเป็นพระบิดานะคะ พระพุทธบิดาของเรานั่นเองนะคะ ดังนั้นทางโรงทานต่างๆ นะคะ ทางวัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะ นำโดยพระครูโสภณธรรมรังสีนะคะ แล้วก็คณะสงฆ์คณะแม่ชี ก็ขอขอบพระคุณเจ้าภาพโรงทานนะคะ ไม่ว่าแต่จะเป็นอาจารย์ชูแสง พันนีแพงวันทอง สำนักงานวิทยาเขตสุรินทร์ มทร สุรินทร์นะคะ คณะเทคโนโลยีการจัดการ อาจารย์วิภาวดีพันทองว้า คุณพุทธนางเล็บบ้านเฉลิมพระเกียรติ คุณหมอรัชนีประสิทธิ์ คุณกุ้งข้าวมันไก่บ้านเฉลิมพระเกียรตินะคะ ดร.ยโสธราสิริภาประภากร และแม่ชีหมวย พระอาจารย์สำเริงโกวิโทนะคะ กาแฟร้อนนะคะ คุณกุลทรัพย์ทับมะเริงนะคะ ก็เป็นขนมกรอบนะคะ ขนมนะคะ คณะครูตังหยง ครูน้อง ครูแพรว ครูเป็ด ครูต้อมนะคะ คณะคุณตุ๋ยโภชนานะคะ คณะคุณรุ่งนภาจันกลิ่น คณะคุณจันดีประไวและครอบครัว คณะคุณจารุพัฒน์แซ่ลีและเพื่อนๆ คณะคุณกรอยใจแสงสุขใสและคณะป้าเผือกตลาดน้อยวัดจุมพล คณะคุณสัตนาประไวบ้านป่าดงมัน คณะคุณแม่หอมใจมั่นบ้านไพรเวง คณะคุณณัฐพงษ์สิริโชคเจริญชัยนะคะ ที่ได้นำโรงทานมาบริการนะคะ แก่พุทธบริษัททั้งหลายนะคะ ถือว่าท่านได้บำเพ็ญสมบัติอันเป็นมหาเศรษฐีนะคะ ดังนั้นความว่าเป็นเศรษฐีนะคะ ก็หมายถึงผู้ที่ร่ำรวยนะคะ ด้วยทรัพย์สฤงคารนะคะ ทั้งอสังหาริมทรัพย์และสังหาริมทรัพย์ ตลอดจนถึงข้าทาสบริวารและก็ความสะดวกสบายทุกอย่างนะ มีชื่อ อันว่าเศรษฐี และคำว่าเศรษฐีก็แสดงถึงความไม่จนนั่นเอง ดังนั้นสมบัตินะที่เป็นเศรษฐีทุกอย่างนะคะ ขอให้ท่านจงได้รับนะคะความเป็นเศรษฐี ความเป็น เข้าสู่ความร่ำรวย แล้วก็เข้าสู่ความโชคดี ตลอดปี 2565 นับตั้งแต่บัดนี้เวลานี้เป็นต้นไปนะคะ ดังนั้นถ้าท่านใดได้เดินทางกลับแล้วก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยนะคะ ก่อนที่จะเดินทางกลับก็ขอให้รับประทาน อาหารให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ส่วนท่านใดจะร่วมบุญในการสร้างโดม นะคะ มาเด้อมาเด้อสร้างโดมนะคะ สร้างโดมนี้นะคะ สร้างเสร็จแล้วก็จบเลยนะคะ สถานที่นะคะเขาเรียกว่า จุดเด่นที่สุดของวัดป่าโยธาประสิทธิ์ก็อยู่ที่โดมนี่เองนะคะ อยู่ที่โดมนี่เอง ดังนั้นใครก็ตามที่ร่วมสร้างโดมนี่ ถือว่าเป็นหัวใจของวัดป่าโยธาประสิทธิ์เลย เพราะว่าร้อยคนพันคนก็มานั่งทำบุญอยู่ตรงนี้ร้อยคนพันคนก็มานั่งสวดมนต์อยู่ตรงนี้ร้อยคนพันคนนะคะ ก็มานั่งสมาธิเจริญภาวนาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ เราจะสังเกตได้ว่าทุกวันพระทุกวันศีลก็จะมีผู้คนเดินทางเข้ามานับร้อยนับพันคน ตลอดทั้งปีตลอดทั้งเดือนตลอดทั้งวัน ดังนั้นในการสร้างโดมนะคะมุงลมมุงฝนมุงแดดนั้นเพื่อให้ผู้คนได้มาทำบุญนั้นได้นั่งอยู่ในสถานที่อันร่มรื่น เหมาะสมสวยงามก็จัดว่าเป็นการสร้างบุญบารมีให้กับตนเอง1 บาทก็ได้2 บาทก็ดี100 บาทยิ่งดีมากนะคะ ซึ่งทางวัดป่าโยธาประสิทธิ์ของเราก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนนะคะ ก็มีเพียง รูปลักษณ์นะคะของพระพุทธเจ้าที่แสดงนะคะถึงพระพุทธเจ้าไม่ว่าจะเป็นต้นโพนะคะที่ว่าโพตรีพุทธคยาชเวตีนะคะ แล้วก็รูปหลวงพ่อพุทธเมตตานะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์นะคะ3ชนิดนะคะ บางรูปก็จะเป็นเฉพาะหลวงพ่อเมตตานะคะ ปางฉัพพรรณรังสีนะคะ บางรูปก็จะมีพุทธคยาด้วย แล้วก็หลวงพ่อเมตตาด้วย บางรูปก็จะเป็นปางตรัสรู้บนดอกบัวนะคะ ที่แสดงถึงความเป็นพุทธะแล้ว แล้วก็บางรูปนะคะ ก็แสดงถึง3ลักษณะก็คือมีต้นโพมีพุทธคยา แล้วก็มีพระพุทธเจ้านะคะถ้าเมื่อท่านได้นำไปที่บ้านแล้วก็ขอให้ติดไว้ในสถานที่สูง ในสถานที่โล่ง ในสถานที่เหมาะสม เมื่อเราได้เห็นสัญลักษณ์นี้แล้วก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เราอยู่ใกล้พระพุทธเจ้า ในการที่เราพูดดีทำดีคิดดี หมายถึงเราปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เราทำความดีทุกรูปแบบนะคะ ก็จะเป็นการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ดังนั้นเมื่อเราได้นำภาพศักดิ์สิทธิ์นี้ไปไว้ที่บ้านของเรา ก็เป็นการตอกย้ำอย่างหนึ่งเพื่อให้เราอยู่ใกล้ชิดนะคะ พระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็ ถ้าเรามีความเชื่อใน พุทธปาฏิหาริย์ ของหลวงพ่อเมตตาของต้นพระศรีมหาโพธิ์ของวัดพุทธคยา ถ้าเราไปศึกษาดูดีๆ ที่มีความอยู่รอดปลอดภัยมาเป็นประวัติศาสตร์นับ 2,600 ปี 2,700 ปีมานี้ไม่ธรรมดาเลยกับการที่พื้นที่ตรงนี้ได้เป็นจุดศูนย์กลางของโลกของชาวพุทธทั่วโลกที่จะเดินทางไปแสวงบุญในที่ตรงนั้นนะคะ ดังนั้นถือว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นพื้นที่เฉพาะพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ แล้วก็เป็นพื้นที่สำคัญของชาวพุทธที่จะไปแสวงบุญณสถานที่แห่งนั้นนั่นเองนะคะ ดังนั้นทางวัดป่าโยธาประสิทธิ์ของเราก็ มีอภินันทนาการนะคะ สัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าที่จะมอบให้เป็นอภินันทนาการแก่ท่านนะคะ ทางวัดป่าโยธาประสิทธิ์ก็ขอขอบพระคุณ แล้วก็ขออนุโมทนาทุกท่านทุกคนนะคะ ที่ร่วมทำโรงทาน ร่วมเป็นเจ้าภาพบุญกฐิน ร่วมทำบุญกฐิน ร่วมถวายผ้า ตลอดจนถึงนะคะ ร่วม บริจาคทำโดม นะคะ ตอนนี้ก็ได้หลักพัน <laughs> เพราะว่าทุกปีเนี่ยคนจะแห่แหนเข้ามาเนี่ยนับ 2-3 พันคนเลยนะคะกฐินทุกปีนะคะ แต่ปีนี้ปรากฏการณ์น้ำท่วม ปรากฏการณ์มากมายหลากหลายเหลือเกินนะคะ ดังนั้นจึงเป็นอุปสรรคบางอย่างที่จะ การเดินทางเข้ามาทำบุญนั้นก็จะถือว่าเป็นอุปสรรค ดังนั้นทุกท่านที่มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้มีบุญมีต้นทุนชีวิตพอสมควรนะคะ มากพอสมควรที่ได้มาสั่งสมบุญบารมีร่วมกัน แล้วก็หวังว่าโอกาสหน้าๆณวัดอื่นๆนะคะ เราจะได้ประสบพบเจอกันในงานบุญนะทุกๆที่ก็ได้ทักทายปราศัยยินดีกันในทุกๆทางนะคะ แล้วก็ร่วมอนุโมทนาสาธุการในกองบุญกองกุศลด้วยในทุกๆที่ทุกๆทางเช่นเดียวกันนะคะ
แจ้งข่าวนะคะ คุณมุจินนันให้ไปคุยที่บ้านกับเยอรมันที่เป็นสามีบอกให้ไปคุยที่บ้าน
เรื่องอะไรคะ
เราจะเอารูปไปขายเขาเขาบอกว่าไม่ต้องขายรูปหรอกเดี๋ยวไปคุยกัน
อืม
เขาจะทำให้เสร็จ
ไม่รู้แหละเขาพูดอย่างนี้เพราะว่า เขาพูดแบบนี้เราก็เลยต้องมาบอกกับตัวเองอย่างนี้แหละเพราะว่าเขาบอกไม่ต้องมาขายรูปหรอก
ค่ะ ถ้างั้นอาจารย์ก็ไปนะ
ไม่ใช่เราต้องเอาทุกตัวไปด้วยแหละเรื่องอะไรเราไปเองเหรอ
เอาเขาไม่เห็นมาพูดกับหนูเลย
ไม่พอดีเราไปขายรูปเขาไงแล้วเขาบอกว่า
อ๋อ
เออไม่ต้องหรอกเดี๋ยวมาคุยกัน
เขาก็